สรุปผลการดำเนินงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากคาดประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568
การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนศิราร่วมกิจกรรมบริจาคหนังสือ โครงการ 70 พรรษา 70,000 เล่ม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้กับบ้านหนังสือชุมชนตำบลโนศิราอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง วันที่ 20-22 พฤษภาคม 2568 นายสยาม สมใจ ครู สกร.ระดับอำเภอปากคาด เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินงานพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน การนำมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศกำหนดไปใช้ในการประกันคุณภาพภายใน สถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ โรงแรมโคสะ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นายสยามสมใจครูศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอปากคาดเข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดีมีความสุขกลับมาเรียนอย่างมั่นใจเริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ผ่านระบบ Google Meet ณ สกร.ระดับอำเภอปากคาด วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 ครูศูนย์การเรียนรู้สกร.ระดับอำเภอปากคาดจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่สายสามัญภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 กิจกรรมการเรียนการสอนและขยายเวลารับสมัครนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอปากคาดทั้ง 3 ระดับ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง 6 ตำบล วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 นายธนุสรณ์เมืองทองครูศูนย์การเรียนรู้สกร.ระดับอำเภอปากคาดเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการและสร้างความเข้าใจโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ศูนย์ธนาคารหน่วยกิตระดับจังหวัด ณ โรงแรมแลขงวิวอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ งานอื่นๆ และภาคีเครือข่าย
วันที่ 2-3 พฤษภาคม 2568 คณะครูบุคลากร สกร ระดับอำเภอปากคาด จัดโครงการศึกษาดูงาน ด้านการจัดการเรียนรู้ด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์ม และศึกษาแหล่งเรียนรู้ Co-Learning Space ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์และห้องสมุดประชาชนอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 คณะครูบุคลากร สกร ระดับอำเภอปากคาด ต้อนรับนายสยามสมใจครูย้ายมาจาก สกร ระดับอำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรีมาดำรงตำแหน่งและปฏิบัติราชการที่ สกร ระดับอำเภอปากคาด ณ ห้องประชุม สกร ระดับอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นายวีรพงษ์ใจบุญครูศูนย์การเรียนรู้สกร ระดับอำเภอปากคาด เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ อำเภอปากคาด ครั้งที่ 2 ปี 2568 ณ ห้องประชุมปากยิ้มที่ว่าการอำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 8 พฤษภาคม 2568 คณะครูบุคลากรสกรระดับอำเภอปากคาด ร่วมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ณ บริเวณหน้าห้องสมุดประชาชนอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬ
วันที่ 9 พฤษภาคม 2568 นายวีรพงษ์ ใจบุญ ครูศูนย์การเรียนรู้ สกร ระดับอำเภอปากคาด ร่วมงานมุทิตาจิตผูกแขนงานเกษียณ นายวิไลเพ็งธรรม กำนันตำบลสมสนุก อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ
วันที่ 15 พฤษภาคม 2568 คณะครูบุคลากร สกร ระดับอำเภอปากคาด เข้าร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการและลูกจ้างในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดบึงกาฬ วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 คณะครูบุคลากร สกร ระดับอำเภอปากคาด เข้าร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในโครงการนุ่งผ้าไทยใส่บาตรเกื้อหนุนปันบุญผู้ยากไร้ ณ วัดสุทธิวนาราม ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นายธนุสรณ์เมืองทอง ครูศูนย์การเรียนรู้สกรระดับอำเภอปากคาด เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานบั้งไฟประเพณีของดีเมืองปากคาดประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 คณะครูบุคลากร สกรระดับอำเภอปากคาด เข้าร่วมกิจกรรมแห่บั้งไฟประเพณีของดีเมืองปากคาดประจำปี 2568 ณ ลานพญานาค อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 คณะครูบุคลากร สกรระดับอำเภอปากคาด ร่วมจัดนิทรรศการ เนื่องในการคัดเลือกข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการดีเด่น กรมการพัฒนาชุมชนปี 2568 ณ ศาลาบ้านศพแวง ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 นายสยามสมใจครู สกรระดับอำเภอปากคาด เข้าร่วมพิธีรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ เข็มลูกเสือจิตอาสา พระราชทาน ณ หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ กรุงเทพมหานคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากคาด ขอจบการนำเสนอ สรุปผลการปฏิบัติงาน เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ